ตาเอ น้องทีครับ น้องทีทำอะไรลูกฮะ หนูคุยเหรอลูก วันนี้หนูดื้อไหมครับฮะ น้องทีดื้อไหม น้องทีไม่ดื้อเลยใช่ไหมลูก ฮะ น้องทีเลี้ยงง่ายเนาะ หนูอยู่กับใครอ่ะลูกฮะ วันนี้หนูอยู่กับใคร หนูอยู่กับคุณปู่คุณย่าใช่ไหมครับ หนูดื้อไหมครับลูกฮะ น้องทีดื้อไหม น้องทีไม่ดื้อเลยใช่ไหมลูก น้องทีเลี้ยงง่ายจะตายเนาะใช่ไหมลูกฮะ น้องทีเก่งจะตายเนาะ เฮ้ยว่ายังไงลูก ตาเอ๋ ตาเอ๋คนเก่ง น้องทีครับ น้องที น้องทีอยู่ไหนเอ๊ะทำอะไรอยู่วะลูกฮะ ฮะ หนูดื้อไหมลูกวันนี้ฮะเอ๊ะ